สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีกซอยหนึ่งเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็ อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ อัมสเตอร์ดัม งามบ่จ้ะพี่น้อง งามบ่ เห็นต้นไม้ ภาพจริงเด้อค่ะ ภาพจริง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ทุกหม่องมีจักรยานนะจ๊ะทีนี้ ทุกที่จ้ะทุกที่ทุกสถานการณ์ <laughs> จักรยานทั้งนั้น สวยไหมคะ สวยไหม อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์เด้อจ้ะเด้อ ฮอลแลนด์จ้ะ นี่แหละจ้าบ้านเมืองเขาพี่น้อง แบบนี้แหละจ้ะ เป็นคลองน้ำนะจ๊ะเนาะ คลองน้ำสวยๆ นี่แหละจ้ะที่ว่าเรือเขามา ล่องชมวิวนะจ๊ะ สวยๆ สวยๆ พา มาให้ชม ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เมืองนอกเนาะ เมืองนอก ปกติถ้าแดดออกเนี่ยคนจะมานั่งเอาเก้าอี้เอาหยังออกมานั่งเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านหน้าบ้านไผหน้าบ้านมันเนาะ แต่ช่วงนี้มันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันออกมาทำแบบนั้นไม่ได้ ก็เลยทุกคนต้องอยู่ในบ้านนะจ๊ะเนาะ ว่าจ้ะ ไปเดินไปด้วยกันค่ะ ใจมันสวยคือเมืองไทยมันก็บ่สวยเนาะจ้ะเนาะ รถสีน้ำเงินกับสีแดง มอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกันเลย คอยเบิ่งว่าช่วงไอ้ซัมเมอร์อีหลีอีหลอมันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายจะลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อ ช่วงนี้ก็ดูแบบเงียบๆเหงาๆไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> มันไม่มีคนเดินไม่มีคนมาไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่ก็ดีเนาะเงียบไม่มีเสียงเพลงมันก็สบายสำหรับผู้ทำคลิปเนาะ <laughs> ดีดีค่ะดี ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ นะ เห็นบ่จ้ะ บ้าน เขาอยู่กันจั่งซี้แหละจ้ะ บ่ได้อยู่เป็นหลังเป็นหลังคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องจ้ะ อือฮึ อู้รถคันนี้สวย เบ้อเริ่มเลย <laughs> รถเขาไม่ใช่รถเราเนาะ สวยสวย สวยกว่ารถเขาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาชมเด้อจ้ะเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง love love ทุกคนเด้อจ้าที่เขามาชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายหม้องนี้ให้เบิ่ง ตอนนี้เขาปิดอยู่จ้ะ เขาบ่ให้เรือผ่านเพราะว่าเขาเฮ็ดไอ้นั่นอยู่เฮ็ดสะพานอยู่พี่น้อง โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ